ครับเวลาเรา
ดิฉันถามนิดนึงนิ้วเนี่ยเพิ่งทำหรือว่ามันมีมานานแล้ว
ครับ มีมานานแล้วครับ
เป็นธงชาติอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ๋อใช่ของชาวบ้าน
ไม่ได้สื่ออะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ได้สื่ออะไรครับวันนี้ไม่ได้สื่ออะไรนะครับ
โอเค รู้เรื่องอ่าเขาบอกว่ามีสโลง อันนี้ก็คือสโลงนะคะ
นี่คือสโลงครับ
วิธีการนุ่งเขาเขาเรียกการนุ่งแบบนี้ว่าอะไรทำไมต้องมีตรงนี้ห้อยออกมา
เขาจะ ทำให้เห็นว่ามันมีความกระฉับกระเฉงนะครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วนะครับ จะให้กระฉับกระเฉงโดยเก็บข้างล่าง เก็บข้างหลังขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เห็นในส่วนของของขาด้านหลังนะครับ
ค่ะ เห็นไหมคะ เขามีวิธีการอันนี้คือหลอดนะคะ สามารถที่จะนำทำมาเป็นเครื่องประดับ ยกแขนนิดนึง อันนี้คือ
อันนี้คือกบครับ
นี่ไงล่ะ
เสียงกบ
กบ
เพื่อที่จะให้เหมือนกับกบร้อง เพื่อที่จะให้แขนอ่าแขนข้างบนได้ยิน
เวลาก่อนฝนตก พญาแถนได้ยิน
ได้ยินเสร็จแล้วโอ้กบข้างล่างร้องแล้วเราจะต้องปล่อยฝนมาแล้ว
เออ อ่าฮะ
เพื่อความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในส่วนนี้
ค่ะเอาแขนลง พี่ทนไม่ไหวแล้ว <laughs> แว่นตานี่ต้องเรแบนด้วยไหม
<laughs>
ไม่ต้อง ใช่ไหมคะ แล้วนี่หมวกอย่างนี้คือยังเป็นทำไมถึงเป็นแบบ
อันนี้คือลักษณะของหมวกเขาเรียกหมวกทรงเซิร์ชนะครับ
หมวกทรงเซอร์นะสันติราชได้ยินไหมคะ
เหมือน
หมวกทรงเซอร์
เหมือนเหมือนเป็นจำลองมาก็เหมือนกับเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรต่างๆ
อืม
เพื่อให้ดูด้วยด้วยความสวยงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในตรงนี้ก็จะมีผู้มีอะไรต่างๆตกแต่งนะครับ
อืม อ่าอันนี้คือทั้งหมด อันนี้ที่เราเห็นคงเมื่อเมื่อสักครู่นี้คือฟ้อนกลองตุ้ม
กลองตุ้ม
ฟ้อนกลองตุ้มค่ะ
อีกนิดนึงนะครับคุณแนนครับฟ้อนกลองตุ้มชุดนี้เนี่ยเราเอาไปประกวดแข่งขันกันในระดับประเทศ เราได้รับรางวัลที่หนึ่งถ้วยพระราชทานสมเด็จ
ค่ะ สมเด็จพระเทพเหรอคะ
พระเทพพระรัตนราชสุดาเมื่อปีเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ เมื่อปีที่แล้วสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้มานะครับ โดยการนำทีมของอาจารย์สมศักดิ์บัวบุตร ท่านเป็น
อ๋อใช่อาจารย์อยู่ด้านหลังด้วยวันนี้อาจารย์มาด้วย
ท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระนาฏศิลป์พื้นบ้านอีสาน
ค่ะ อืม
ไปประกวดกันไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย
ค่ะ
ได้รางวัลมานะครับชุดนี้
พี่ถามนิดนึง มีความภูมิใจยังไงที่เราเป็นส่วนสำคัญนะ พี่ถือว่าคนที่เรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยต้องเสียสละ
ใช่ครับ
วันที่เขาหยุดกันเราก็ต้องมาทำงานกัน เรารู้สึกยังไงภูมิใจยังไงเกี่ยวกับที่เราได้เรียนมาเนี่ยตั้งแต่อยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าครับ
อยู่มห้า
มห้าครับ
รู้สึกยังไงบ้างไมค์นี้ใช้ได้ใช่ไหมคะ
อ่าเอาไมค์เลยครับ
อ่า
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึก
อย่าร้องไห้สิ เป็นภาระไหมในการโอบอุ้มศิลปวัฒนธรรมไว้ในมือเนี่ย
ถือว่าเป็นเกียรตินะครับที่ว่าได้
เป็นเกียรติ อืม
ที่ว่าเราได้มาแบบ
เอาอย่างนี้ไม่ไม่ต้องสายไมค์อย่างนี้สิลูกเอา
สืบสานวัฒนธรรม
เออ
นิ่ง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 
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นใช่ไหมอ่าไม่ต้องตื่นเต้นครูยืนอยู่ข้างๆลูกอ่าเรามีความรู้สึกยังไง
เรารู้สึกปลาบปลื้มครับที่ว่าเราได้รักษาวัฒนธรรมไทยของเรา
อืม
นะฮะให้อยู่คู่ประเทศของเรามาครับ
อืม
อืม
ใช่ ศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพฝากความหวังไว้กับน้องทุกๆคนนะคะ ศิลปะวัฒนธรรมไทยเรามีมานานแล้ว อย่าให้มันสูญหายไป และเราใน นะเป็นหน้าที่นะของวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศที่จะคงตรงนี้ไว้ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้อง
ใช่ ครับ น้องน่านครับน้องน่าน
น้องน่านฟ้อนกลองตุ้มขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
เราพบกับช่วงที่สองช่วงที่สองเป็นการแสดงเกี่ยวกับ
ครับ เอ่อ
เดี๋ยวนะเอาเมื่อกี้ตำนานบุญบั้งไฟ
อ่า
ก็ต้องเป็นงามวิไลราชสีมา
อ่างามวิไลราชสีมาเราจะไปพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของโคราชแท้ๆเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของอีสานตอนเหนือ
เราพูดถึงอะไรเอ่ย ค่ะ อืม อ่าอีสานเหนือค่ะ
นะครับ เราก็จะพามาที่โคราชเรา
ค่ะ
ว่ามันมีการแสดงชุดอะไรบ้าง
ค่ะ
ในส่วนของธีมโคราชเราจะมีอยู่สองชุดการแสดงเหมือนกันครับนะครับคุณแนนในส่วนของชุดแรกคืออัตตพิไลไทยโคราช
ค่ะ อัตตพิไลไทยทำไมต้องเป็นอัตตพิไลไทยโคราช
ครับ อัตตะคือตัวตน
ตัวตน
ตัวตนที่มีความละเมียดละไมของคนโคราช
ค่ะ
เรามาดูซิชุดการแสดงชุดนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะความสวยงามของผู้หญิงชาวโคราช
อืม ค่ะ
ในการแต่งกายอย่างที่ผมเรียนให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ทราบว่ามันเป็นการผสมผสานกันระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน
อืม
ชุดนี้ผู้หญิงนะครับจะแต่งกายโดยใส่เสื้อแขนกระบอกมีผ้าสบาย
อ๋อ
อ่ามีผ้าสบายทับ
ผ้าสบายนี่มันเป็นตัวแทนของทางภาคกลางไหม
ใช่
อืม
แล้วก็จะนุ่งโจงกระเบน
อ๋อโจงกระเบนด้วยค่ะ
ใช่ มันก็ผสมกันมาจากภาคกลางมาทางอีสาน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าคนโคราชเนี่ยจะต้องนุ่งโจงกระเบนผ้าจะต้องเป็นผ้าหางกระรอก
ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับ
ผ้าหางกระรอกท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมคะผ้าหางกระรอก
ผ้าไหมเคยได้ยินไหมครับ ผ้าไหมหางกระรอกนะครับ
เคยได้ยิน
จะเป็นผ้าที่ลักษณะเฉพาะตัว
ค่ะ
เขาทอเป็นผ้าพื้นแต่มีลาย
อ๋อ
ในตัว
ค่ะ
ซึ่งคนที่จะนุ่งผ้าหางกระรอกได้ในสมัยแต่ก่อนเนี่ยจะต้องเป็นคหบดี
ค่ะ
หรือเป็นคนที่มีเงินพอสมควรที่จะมีผ้าอันนี้ไว้ครอบครอง
อ๋อ
ผ้าผืนนี้ผ้าหางกระรอกพื้นเนี่ยเขาจะใส่ไปวัด
ค่ะ
เป็นการเอ่อเป็นสัญลักษณ์ของตัวเองว่าฉันเป็นคนมีเงินนะฉันถึงได้ใส่ผ้าหางกระรอกมา
อ๋อบ่งบอกไงใช่ไหมเหมือนเหมือนถ้าเกิดในปัจจุบันเราก็คงต้องถือกระเป๋าหลุย
ใช่ อ่าประมาณนั้น
อะไรอย่างนี้อันนี้เป็นผ้าหางกระรอกค่ะ
ใส่ ใช่แล้วก็จะต้องใส่เครื่องประดับเป็นทอง
ค่ะ
คนโคราชจะนิยมทอง
อื
นะครับก็จะใส่เครื่องประดับทอง
ม ค่ะ
แล้วก็จะมีลีลาท่ารำที่สวยงาม
ค่ะ
เป็นมารยาทของหญิงสาวชาวโคราช เราลองมาชมกันนะครับ ชุดแรก
ว่า อัตตพิไลไทยโคราช
อัตตพิไลไทยโคราชส่วนชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองจะเป็นการแสดงที่เชิญชวนท่านแขกผู้มีเกียรติไปเที่ยวโคราช ในชุดโคราชสวัสดี
ค่ะ โคราชสวัสดี
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการเอาเพลงโคราชมาผสมผสานสมัยใหม่เพื่อให้มีความสนใจน่าสนใจยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
ชุดแรกจะเป็นการร้องเพลงโคราชที่เป็นแบบดั้งเดิม
อ่า
อัตตพิไลไทยโคราชนะครับพอมาชุดที่สองจะผสมผสาน
ค่ะค่ะ เท่ากับว่าเป็นประยุกต์
ใช่
อ่า แต่ว่า
ลักษณะของการร้องก็จะเชิญชวนท่านแขกผู้มีเกียรติไปดูว่าโคราชก็มีอะไร
ค่ะ
ไปถึงโคราชยินดีต้อนรับ
อืม
มีอะไรดีๆเขาก็จะออกมาโชว์ในชุดที่สองนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็คงจะต้องมามาชมกันนะครับ
ต้องมาชมกันว่าหลังจากท่านชมในช่วงที่สองนี้แล้วเนี่ยท่านอยากจะหยิบกระเป๋าแล้วก็ไปโคราชกันไหมน้องๆจะมีความสามารถขนาดนั้นไหม
ใช่ ขอถามท่านแขกผู้มีเกียรติว่าใครอยู่โคราชเบิ้งมีไหมครับนี่ที่นั่งอยู่นี่มีไหมครับ
มีไหมคะ
ไม่มีเลยนะครับก็ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่เป็นไร
ก็จะได้เชิญชวนไปเที่ยวทางนู้นบ้างนะครับลองมาชมกันนะครับ
ใช่ ขอเสียงปรบมือให้กับในช่วงที่สองงานัวิทยาลัยราชสีมาค่ะ
ครับ คร บ โอ้โห